งโค้งมรณะมากอ่ะ
แม่ง แม่งเสียเงินเกิน
โอ้ยแตงเขาเขาผิดด้านเขาผิดด้านเขาผิดด้าน
เหมือน
เขาร้องไห้
มันเหมือนเข้าไปทำข้อสอบอะตัวเอง
ไอดีถูกๆ เริ่มต้นแค่ ห้าสิบ บาท คลิกใต้คลิปเลยนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เอ็น ไม่ช่วยทำมาหากินเลยอะ
ส่วนใหญ่
วันวันนี้เรามาในธีมชุดสีแดงนะคะไม่ใช่อะไรหรอกเราจะไปงานแต่งกันนั่นเองก็เลยใส่ชุดเดียวกันนะคะเป็นพ่อแม่แล้วก็น้องตูนที่ใส่ชุดสีแดง
เออสนใส่เสื้อแบบเนี้ย
<laughs> ส่วนใส่เสื้อกับด้านอะใครสั่งใครสอนให้น้องตูนใส่เสื้อแบบนี้
มาใส่ให้อ่ะ
วันนี้นะพี่ไม้เราจะมาเล่นเกมอะไรนะคะสีแดงแบบนี้เราต้องมาขับรถให้มันแรงๆถูกปะ
เออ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  เกี่ยวอะไรปลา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 
เออเสื้อไม่แดงไม่มีแรงขับรถนะคะ
ไม่เกี่ยวเลย
<laughs> มันคล้องจองกันไงก็เดี๋ยววันนี้พี่นิ้งจะพาทุกคนไปดูกิจกรรมปีกนะคะเราจะเป็นนกกันนะคะก็คือตอนนี้เขามีปีกแจกพี่ไม้
อืม
เออไม่ใช่แจกพี่ไม้นะแจกทุกคนนะคะแต่หมายถึงว่า เรียกชื่อพี่ไม้เมื่อกี้อ่ะคราวนี้พี่ไม้ลองดูนะ
ใส่เสื้อเดียว
ปีกอ่ะอุ้ยผิดผิดผิด
ใส่เสื้อดีเดียว
ใส่เสื้อดีๆแล้วเหรอ
ใช่
ปีกอะพี่ไม้คือมันสวยมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันอยู่ในกิจกรรมนะฟิว
แน่ แน่
นี่ปีกอันนี้เลยแป๊บนึงหาไม่เจอนี่อันนี้นี่นี่นี่สวยไหม เออปีก frozen throne นะคะก็คือเนี่ยเอ้ยเขาว่ามันสวยนะมันมันดูเป็นเยือกแข็งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันดูปีกน้ำแข็งก็จริงๆแล้วคือได้ฟรี
อืมสวัสดีสวัสดี
เออแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆน้อง login เราจะได้ฟรีคือเราก็จะต้องแบบมีการออกแรงกันนิดนึงเพื่อให้ได้ปีกมานะอะไรที่มันแบบสวยๆอย่างเงี้ยจะแจกฟรีมันก็ง่ายไปใช่ปะเพราะฉะนั้น
อืม
เราจะต้องเก็บสะสมปลาดาวหรือเปล่าวะใช่ปลาดาวปะ
ใช่
<laughs> มันคือปลาดาวใช่ปะ
ใช่
หรือมันคือดาวรูปน้ำแข็งก็ไม่รู้เออแต่พี่นิ้งเรียกมันว่าปลาดาวเราจะต้องมีการเก็บสะสมปลาดาวนะคะก็เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่า
ทำไมถึงเรียกว่าปลาดาวทั้งที่มันไม่ใช่ปลา
เพราะว่ามันเหมือนปลาดาวเออเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าน้องสะสมได้หกอันนะคะเนี่ยจะได้ใช้ไปสิบห้าวันฟรีๆนะคะสิบห้าวันก็นานแล้วนะ
ต้องถาวรสิ
ใช่แต่ถ้าเกิดเก็บได้สิบวันก็คือเพิ่มอีกสี่อันเก็บเก็บได้สิบอันนะคะเพิ่มอีกสี่อันมันก็จะได้เป็นสามสิบวันเป็นไงเออแต่ถ้าเป็นเราอ่ะเราก็อยากได้ให้มันถาวรใช่ไหมก็สิบหกอันเลยนะซึ่งการรับปลาดาว
อืม ของมันชั่วคราวมันก็ไม่ดีไง
ใช่ไหมการรับปลาดาวมันก็ไม่ยากใช่ไหมเข้าสู่ระบบหนึ่งวันได้ปลาดาวหนึ่งอัน
อื
เออคราวนี้น้องบอกว่าถ้าเราจะต้องนั่งรอทั้งทั้งหมดสิบหกวันซึ่งกิจกรรมมันอาจจะหายไปก่อนใช่ปะเออเราก็ต้องไปทำภารกิจเนี่ยเราก็จะเข้ามารับตรงนี้ได้ก็คือทำภารกิจนะก็ถ้าเกิดเข้าแข่งขันสองครั้งนะคะ
ม อืม อืม
มันก็จะได้ปลาดาวหนึ่งอันนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าน้องยังไม่พอใจนะก็ไปเล่นกับเพื่อนซะปรากฏว่าเราไม่มีเพื่อนในเกม
อืม อืม ก็
ก็แอดพี่นิ้งมาก็ได้นะคะ
ก็ เล่นอีกเครื่องหนึ่งเล่นกับตัวเองนะแล้วก็ add กัน
เออ อย่างนั้นก็ได้เหรอก็คือ
ด้วยความพยายามของ
ก็คือปล่อยให้ตัวแพ้ไป
alone ความ alone นี้มันมีอยู่จริง
โอเค เออ นี่ อันนี้เราก็รับก่อนเลย นี่ได้ปลาดาวหนึ่งอันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำภารกิจให้ดูแล้วกัน ก็เล่นกับพี่ไม้แล้วกันหนึ่งครั้งดีป่ะ
อืม
เออ ก็เดี๋ยวเราเล่น ก็
แล้วทำ quest ด้วย
ก็ไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะ ก็ ก็เล่นกับแฟนอืม <laughs> โอเค
อ่าจะได้ทำ quest ด้วยนะ
มา
ทำไมตัวเขาไม่มีอะไรเลยวะเด็ก อ๋อตอนนั้นสอบชุดว่าที่ว่าได้ของอะไรนี่หว่า
ใช่ ไป
โอ้ยกลายเป็นเขาไม่ได้อะไรเลยปิ้วไม่เป็นไรโหมดนี้มันเน้นแค่ความเร็วไม่เน้นของ
อ๋อแย่แล้ว แย่แล้ว ไม่ได้ขับด่านนี้มานานนะคะ
อืมความเร็วเป็นของปีศาจปูดปูดนี่ไอ้นี่แบบคนจีนเข้ามาอืมเรียบร้อย
ชิปเป่งแล้วตัวเองเขาอยู่อันดับสุดท้ายแล้ว
เขาแม่งดิฟแบบคนจีนว่ะเขาไปฝึกมาละ
ดิฟยังไงแบบคนจีนวะตัวเอง
ดิฟแบบกดดิฟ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 อะ
จริงเหรอ
ปูด
ฝากด้วยนะที่รัก
มันต้องมันต้องมีการฝึกฝนตัวเองไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆจะทำได้
เตงเราจะต้องกด mini boost หรือ boost ก่อนนะ
ปูดกด boost ก่อนครับมันจะเป็น ซี วี วี boost
โอเค นี่มีการรู้ด้วยนะ อันไหน ซี วี วี อันไหน V อันไหนอะไรอย่างงี้
ธรรมดา ซี ดับเบิลยู boost หรือ
รู้จักแต่หนึ่งส่วนสอง
ซีวี
เอ็ม วี กำลังสองอ่ะเตง
C ซี ดับเบิลยู boost ซี ดับเบิลยู boost
โอ้ ปุ๊บนี่ เป็นไงล่ะ ปิ้ว พี่ไม้เขาตามมาติดๆแหละ
อ้าเขาจะตกน้ำแล้วเต็ง
ไม่เป็นไรเขานำเตงแล้วตรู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 เขาเก่ง
เฮ้ยเต็งนำเขาได้ไงอ่ะ เฮ้ย
ปิ้ว
เฮ้ย
วิ
ทำเป็นเล่นไป
วทำเป็นเล่นไป อย่าดูถูกผม
เฮ้ย
โอ้ยชนว่ะ
สุดยอดไปเลย
อย่าดูถูกผม
โอ้ยเขาติดอีกแล้วอ่ะ
เขาชนว่ะเมื่อกี้ อย่าดูถูกผม อย่าดูถูกผม ฟิว
เขาขอแซงเต็ง
โอ้ย
โอ้ยเขาแพ้เต็งอ่ะเนี่ย
อย่าดูถูกผม
เฮ้ย
อะไร
เขาแพ้เต็งอ่ะเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม้เขาก็เขาก็ชนอีขอบนี้อยู่บ่อยเหมือนกันนะเต็งชนบ่อยใช่ไหม
เขาแพ้เต็งอ่ะเนี่ยเออ
เต็งชนบ่อยไหมเต็งชนบ่อยไหม
บ่อย
โอ้ยตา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 ย
เต็งรอเขาก่อนดิ
กด
เขาจะแพ้เต็งออกคลิปไม่ได้
กดผิดจังหวะไปหน่อย
เต็งเขามันเกมเมอร์เขาแพ้แฟนไม่ได้ฮึบ
จ๋า เฮ้ย
เต็งรอด้วยเต็งไปแล้ว
ไม่รอ อย่า
อ้ายเขาแซงว่ะวาย
ไม่ ไม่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 เฮ้ยพี่ไม้ไปเอารถมาจากไหนอ่ะ
โอ้ยคนมันเทพ
ไม่เป็นไรนะต่อให้พี่ไม้ชนะทีมเราก็ชนะอยู่ดีไงล่ะ
อ่า
จี จี นะคะ จี จี วี พี นะคะ
เมื่อกี้เขาอ่อยให้เตะเฉยๆให้เตะแบบว่าดีใจว่าแบบจะได้ชนะชนะเขาอ่ะอืม
อีกรอบได้ไหม อันนี้คือเข้าแข่งขันมันนับมันนับรวมกับเข้าแข่งขันไหมไม่ใช่ไหม
อืม นัตตี้
จริงเหรอ
มั้ง หรือมันต้องเป็น blank หรือเปล่า
ไหนไหนไหน ไม่ไม่เอออาจจะต้องเป็นแรงว่ะเป็นไงพี่ไม้เราเข้าเส้นชัยก่อนพวกเขาประมาณกี่วินะ
ธรรมดา
ก็ถ้าเกิดว่านับจากนิ้งใช่ป่ะนิ้งเข้าศูนย์เก้าก็คือเข้าก่อนเขาห้าวินะคะก็คือทีมเรานำขาดแน่นอนนะพี่นิ้งก็นำโด่งมาอยู่ดีก็โดนพี่ไม้แซงไปจบ นะคะ
ว้าย อ่อนแอ
ก็
อ๋อนี่มันนับได้หมดเข้าแข่งขันด้วยก็คืออืมนับนับ
นับปะ อ่านไหนลองอีกรอบหนึ่ง
เอาลองอีกรอบทำไมก็มันนับ
ก็ก็จะได้แบบได้ปลาดาวครบทุกอันเลยไงโอ้ยสนามนี้สนามนี้ยากนี่ใช่ปะ
ไม่รู้จักสนามไหนแล้วอะไร
ไปครับ สนามนี้เขาจำได้ว่ามันยาก
เขารู้แค่ว่ารถเขาแรงแค่นั้นก็พอแล้ว โอ้ พูด ดิฟดิฟปิดดิฟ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 ปูปูปู
โอ้ย มันมาชนเขาอะ
ด เตงเขาดูแม่งแข่งไอชีดชุดโอ้เชิต เขาดูแม่งแข่งกันโคตรเดือดเลยอะ
ทำไม จริงเหรอ
เออแม่งดิฟกันโคตรเทพอะ
โอ้ยด่านเนี้ยมัน โค้งมรณะมากอะ
แม่ง แม่งเสียกันเกิน
โอ้ยแตงเขาเขาผิดด้านเขาผิดด้านเขาผิดด้าน
เหมือน
เขาร้องไห้
มันเหมือนเข้าไปทำข้อสอบอะตัวเอง
แตง
เล่นเกมนี้
เขาจะตามแตงไม่ทันแล้วเนี่ยเขาโค้งผิดด้านน่ะแตงด่านเนี้ยยาก
โอ้ธรรมดาก็บอกแล้ว
ไม่ตะกี้เขาโค้งไม่ผ่านเว้ยโอ้ยโอ้ยช้าเลยอ่ะ
ธรรมดาธรรมดาดิตัวเอง
ไม่เขาจะเอาคลิปนี้ออกคลิปไม่ได้
ได้ก็เต็งก็แพ้เขาเป็นปกติทุกเกมอยู่แล้วปะ
ไม่ได้ ไม่ได้มันน่าเกลียดเกินเว้ยเกมเนี้ยทุเรศมากเลยเตงคือแบบ
ฮะ ได้
น้องเห็นน้องจะต้องแบบพี่เน่งมึงเล่นอะไรเนี่ย
เตง อืม ได้สิเตง ต้องเอาคลิปนี้แหละเพราะว่าเขาชนะเตงยังไงล่ะ
เตงเขาเล่นอะไรของเขาเนี่ย
อืมธรรมดา
โอ้ ยเขาเล่นอะไรของเขาเนี่ย
อืมไปนอนก่อนไหม
ไม่นอนโอ้น่าเกลียดมากเลยเกมนี้คือแบบ
กินนมก่อนนอนนะ อืมกินนมก่อนนอนนะ
มีโอกาสได้แก้มือไหมเนี่ยมีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ยถามจริง
กินนมก่อนนอนนะ
มีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ยถามจริง
ไม่ม
เขาบอกแล้วว่าด่านนี้เขาแบบไม่เซียนเว้ยด่านเนี้ยยาก
ี ไม่เกี่ยวอ่ะมันมีแค่ รถกับพวงมาลัยอ่ะที่เราต้องบังคับ
ไม่เว้ยเตงคือมัน
อย่างอื่นมันคือ
มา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 
อย่างอื่นมันคือข้ออ้าง
โอ๊ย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 
ดูดิมีคนมีข้ออ้างเหรอทุกคน
เตงเขาเป็นเบเบ้แล้วเนี่ย
เออมีคนมีข้ออ้างโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ชิต
ศึกลูกข่างสถานฟ้า เตงไปไหนแล้ววะ
โอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เตงไปไกลแล้ววะ
เฮ้ยยังยังโอ้ยเขาโดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โดนขัดแข้งขัดขา
ดูอะไร แม่งเลี้ยวยากว่ะตรงเนี้ยเขาเลี้ยวไม่ผ่านสักที
อ่าเบื่อจังเลยอ่ะ อ่าคนมันมันเทพอ่ะ
<laughs> วันนี้มันทำอะไรออก
เพื่อนเตงออกไปแล้วอ่ะอ๋อเห็นเตงอ่อนเกินก็ออกไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะมันอะตัวถ่วงเขาเลย
อ่าฮะอ่าฮะอืมอ่าฮะ
เดี๋ยวนะเขาตามไอ้แทมมี่ว่ะเจงเมื่อกี้เขายังนำมันอยู่เลยอ่ะเขาเสียใจว่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้เขาจะจบแล้วเตงอ่าฮะ
โอ้ยน่าเกลียดมากเลยเตง่
สี สาม
ไม่ต้องแล้ว
สองหนึ่งยังไม่จบลองเล่น
ด่านนี้แม่ง
สี่สามสองหนึ่ง ปล่อยมือเล่นก็ชนะอ่ะ
โอ๊ ยแตงดูดิเขาไม่ผ่านสักจุดเลยเนี่ยโอ๊ย
ฮ่า เหลือจะ
เอาจริงนะทุกคนคือด่านนี้เว้ยพี่นิ้งอ่ะเพิ่งเคยเล่นแค่แบบครั้งเดียวไง
งอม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  เจ๊เจ๊เจ๊เขาอ้างเขาอ้างเขาอ้างส่วนดูดิมีคนอ้างอ่ะดูดิเข้าเส้นชัยยังไม่ทันเลยแล้วจะรีบมาแข่งกับผม หืม
ก็แตงอ่ะก็แตงทำให้เขาอ่ะเข้าเส้นชัยไม่ทัน
หืม เอ้า
ก็ถ้าเกิดสมมติแตงไม่เข้าเส้นชัยเขาก็เข้าทัน
อืม
ถูกปะล่ะ
อืม ตึนตึน อ่อน
นี่อุ้ยนี
ตึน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 ่ตึน
เราได้ปลาดาวครบแล้วนะทุกคนนะคะนี่เราก็รับไปเลยเล่นกับเพื่อนหนึ่งครั้งแล้วก็เข้าแข่งสองครั้งจบเป็นไงพี่ไม้โอ๊ย
อ่อน
ตอนนี้ม้าได้ปลาดาวทั้งหมดสามครั้งแล้วนะก็
อ่อน
เอ้ย <laughs> ที่ใส่ไม่ดีตอนนี้ม้ามีปลาดาวสามครั้งแสดงว่าถ้าพรุ่งนี้ม้าเข้ามาทำอย่างนี้อีกรอบนึงม้าก็จะได้ปีกใช้สิบห้าวัน
อ่อน
ทุกคนดูพี่หมายดิ เดี๋ยวงั้นวันนี้ปิดคลิปแค่นี้แหละต้องขอตัวไปจัดการพี่ไม้ก่อนเด้อนักนะเราอ่ะ
แล้วจะตีเขาทำไมเนี่ยเจ็บ
เด้อนักนะเราอ่ะงั้นถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะอย่าลืมมาทำกิจกรรมนะเห็นไหมว่าการได้รับปีกหนึ่งอันมันไม่ได้ยากใช่ไหมพี่ไม้
อย่าลืมมากดไลค์
เนี่ยก็แค่แบบเล่นแบบที่พี่นิ้งเล่นเมื่อกี้เห็นไหม login แล้วก็เล่นกับเพื่อนสองครั้งไปเลยก็ได้เห็นไหมมันก็จะได้ปีกมาอีกสองอันนะคะก็วันนี้พี่นิ้งพี่ไม้แล้วก็น้องตุ่นโง่นะคะที่ใส่เสื้อกลับด้านต้องขอตัวไปก่อนนะ
เฮ้ย ถูกด้านแล้วอ่ะมา
อุ้ยไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ถูกด้านแล้วถูกด้าน บ๊ายบาย